สวัสดีค่ะ อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราก็มีรถสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้เลย หัวเมก้าหัวแคปค่ะคันนี้คัสซีนอกนะคะเล่มทะเบียนก็ได้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปโอนเข้าจังหวัดลูกค้าได้เลยนะคะ เครื่องมาคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง Jo8E ค่ะ 240 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่อง 6 สูบความเร็วเทอร์โบนะคะ ตัวนี้ก็มีคนที่จะมารับไปดูแลแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆจากอำเภอกาบเชิงค่ะ จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ มาใช้บริการรถจากทางอู่หรรษาของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ไปทำงานก็ขอให้การงานเยอะๆนะคะ การเงินการงานนะคะ ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะเผื่อมีโอกาสหน้าได้มาใช้บริการรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานกันอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆคันสเปคของคันนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถดำสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่อู่หรรษาของเรานะคะ ตามเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรตามสติกเกอร์อู่ไว้ก่อนเลยเนาะ ก็อู่หรรษาของเราก็ยินดีให้บริการรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ มีหลายรุ่นหลายราคานะคะ เรามาชมรอบๆคันของคันนี้กันค่ะ ตัวนี้ติดเป็นฟิล์มสีดำนะคะ หมวกบังแดดสวยๆแบบนี้นะคะ ใส่ไฟให้ด้วยนะคะ ตรงข้างหน้านะคะ ไฟ3ดวงค่ะ ขากระจกโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ กระจกนาซาด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเต็มราวอย่างนี้เลยค่ะ มือโหนการปัดน้ำฝนนะคะ ซี่กระจังกันชนแก้ม บังตอประตูค่ะ มือเปิดประตูกันสาด ขอบประตูนะคะ บันไดหัวเก๋งนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยทั้งคันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเขียวมะนาวค่ะ ความยาวของกระบะอยู่ที่3เมตร60เซนค่ะ รวมฝาท้ายแล้วนะคะ ฝาข้าง50ระแนง2ไม้ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลหัวเก๋งกันก่อนเลยนะคะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ พวงมาลัยหนังแก้วสีน้ำเงินแก้วสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะหนังใหม่ทั้งสองข้างนะคะ ลาย VIP ค่ะ สีดำตะเข็บแดงนะคะ กันโยกสีแดงค่ะ วิ่งไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าแล้วค่ะ 1,000 บาทนะคะ ได้น้ำติดรถไปดื่มด้วยค่ะ เก็บงานเรียบร้อยค่ะ รอส่งมอบนะคะ สวยๆ เบาะแคปหุ้มใหม่เป็นเบาะหนังเรียบร้อยค่ะ เรามาดูช่วงล่างของคันนี้กันบ้างนะคะ ยางใหม่ทั้ง6เส้นนะคะ สวยแบบนี้ ตัวกรองนะคะ ก็ใส่ไส้ในนะคะ เป็นกรองนอกของรถญี่ปุ่นนะคะ มันจะมีกรองตัวใหญ่อันเดียวนะคะ ทางอู่ก็จะใส่ไส้ในให้เป็นกรอง2ชั้นให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็แถมให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วเนาะ ถังลมของคันนี้นะคะ เป็นระบบทิฟฟี่ค่ะ ถังลมของคันนี้มาเป็นตัวนี้เลยค่ะ ระบบท่อนะคะ ใส่ท่อพักสแตนเลสค่ะ เดินเป็นท่อปลายนะคะ หม้อก๋วยเตี๋ยว8นิ้ว3ลูกสวยๆแบบนี้จัดให้ลูกค้านะกันราวกันถังน้ำมันใส่ให้เรียบร้อยนะคะ คัสซีนอกสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ แหนบก็เสริมให้พร้อมใช้งานนะคะ แหนบนอกข้างหน้าข้างหลังเสริมให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ลายกระบะเป็นลายนี้นะคะ สีเขียวมะนาวตัดกับลวดลายนะคะ ตัวสีรถในช่างสีก็เขาจะเพ้นให้เข้ากับตัวรถนะคะ มันจะดึงให้สีรถดูเด่นนะคะ เขาก็จะเล่นลายตามสีตัวจริงอ่ะ สีตัวจริงคือสีเขียวมะนาวเนาะ เขาก็จะเล่นลายให้ดึงสีเขียวมะนาวให้มันเด่นขึ้นนะคะ ตัวรถก็จะสวยดูเด่นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสาเป็นลายเพชรนะคะ ตัวการ์ตูนข้างหลังลูกค้าสั่งเป็นตัวโดเรมอนนะคะ สีฟ้านะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ฝาท้ายของคันนี้ก็เป็นลายเพชรเหมือนกันนะคะ ปากนกแก้วอยู่ข้างนะคะ ตัวนี้ลายเพชรสวยๆนะคะ เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยค่ะ สีนี้เวลาออกแดดมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เวลาอยู่ในร่มมันก็ออกเป็นอีกสีหนึ่งนะคะสำหรับสีเขียวมะนาวนะคะ ออกแดดมันจะดูเป็นสว่างนะคะ เงาๆนะคะ เวลาอยู่ในร่มก็จะเป็นอีกมันสีหนึ่งนะคะ สวยนะคะ สีนี้นะคะ เขียวมะนาวค่ะ ตัวนี้เป็นเขียวมะนาวกลางนะคะ ถ้าเขียวมะนาวอ่อนมันจะออกเป็นเหลืองๆนะคะ ถ้าเขียวมะนาวเข้มมันจะเป็นออกเขียวตองอ่อนนะคะสำหรับเขียวมะนาวทางอู่นะคะ ลูกค้าชอบถ้าเป็นเขียวมะนาวก็สั่งสเปคมี3โทนเนาะสำหรับเขียวมะนาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวมะนาวกลางนะคะ ถ้าเขียวมะนาวเข้มมันจะออกไปทางสีเขียวตองอ่อนค่ะ ถ้าสีเขียวมะนาวอ่อนมันจะออกเหมือน ใบไม้ที่กำลังออกใหม่เป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆนะคะ ตัวนี้มาเป็นถัง100 ลิตรนะคะ แบตใหม่ค่ะทำที่ล็อกเรียบร้อยนะคะบังฝุ่นหลังล้อทำโซ่ดึงให้เรียบร้อยนะคะ คอนโซลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวนะคะ ให้ดูโฉมหน้าของเครื่อง Jo8E กันบ้างเนาะเดี๋ยวเอา ขวดน้ำลงก่อนนะคะ เดี๋ยว เวลายกหัวกลัวขวดน้ำหล่นใส่คอนโซลหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะยกหัวให้ชมกันนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูโฉมของเครื่อง Jo8E กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Jo8E นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้รอส่งมอบนะคะ หมายเลขคัสซีก็จะอยู่ฝั่งหน้าซ้ายค่ะสำหรับฮีโน่นะคะ บุกันความร้อนนะคะ ใต้หัวเก๋งก็มาสภาพนี้นะคะ หมายเลขเครื่องนะคะของ Jo8E น่าจะอยู่ฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมกันนะคะ มาชมเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์นะคะ หมายเลขเครื่องของ Jo8E จะอยู่ฝั่งหน้าขวานะคะ ฝั่งคนขับเหมือน JO5 นะคะ แต่อยู่ข้างหลังเหมือนกันนะคะ มองไปข้างล่างค่ะ ก็จะเห็นชัดอยู่ค่ะตัว Jo8E นะคะ ดูหมายเลขเครื่องง่ายอยู่นะคะ สำหรับ Jo8E มันจะอยู่ระดับรองนะคะ แต่อยู่ข้างล่างให้มองไปข้างล่างนะคะ หมายเลขเครื่องยนต์ ข้างหลังก็เป็นลายธงชาติอังกฤษนะคะ เต็มผืนแบบนี้เลยค่ะ กรองไส้ในใส่ให้เรียบร้อย สีนี้ตอนนี้ฮิตมากเลยค่ะ สีเขียวมะนาวนี่นะคะ เอาหัวลงแล้วนะคะ เรามาดูข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้สวยสดงดงามแบบนี้เลยค่ะ สีเขียวมะนาวนะคะ เวลาถูกแดดมันก็จะเงาเงาสว่างอย่างนี้ค่ะ เป็นสีแบบเงาเงาเงามากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็เอารถคันนี้นะคะ มาฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถดัมสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วทุกท่านนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ